ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมมัน NONMATERGAMER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Avenged นะฮะ จะเป็น Avenged ที่เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟยิงปืนนั่นแหละครับ เนี่ยครับ เขาจะเอาไอ้ที่ขุดเป็นที่ยิงปืนนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ฮะที่ผมถืออยู่ เป็นปืนแรงนะครับ ปืนแรงที่สุดนะฮะ แล้วก็จะให้ไกด์พาไปดูนะครับ นี่คือไกด์เราครับ คุณทอมคุงทีเฮดนะฮะ เป็น staff นั่นเองนะครับ อย่างแรกเขาจะพาเราไปดูปืนนะฮะ เขาจะบอกว่าปืน M9 นะครับ ราคา 2,000 บาทนะฮะ อันนี้คือลูกกระสุนนะครับ จะเป็นลูกกระสุนอันนี้นะครับ ผมก็ใช้ปืนอันนี้อยู่นะฮะ นี่ครับ จากนั้นนะฮะ นี่ครับ นี่คือแอดมินนะฮะ แอดมิน The Lost CGM นะฮะ นี่ครับ ต่อไปก็ปืน shotgun นะ เป็นปืนลูกซองนะครับ 300 เอ้ย 3,500 นะฮะ นี่ครับ Emerald เป็นไอ้นี่ฮะ เป็นลูกกระสุนนะครับ นี่ครับ คุณทอม นี่ฮะ Emerald เป็นลูกกระสุน เห็นไหมครับ ต่อไป ปืน MCA1 นะฮะ คือปืนอะไร คือปืนไงเอ่ย MCA1 มัน อ๋อ นี่ฮะ จะเป็นปืนแบบเป็นเหล็กนะฮะ ลูกกระสุนคือ iron นะครับ นี่ฮะ จะเป็นเหล็ก นี่ที่เขาถืออยู่ ต่อไปฮะ MK46 นะครับ มันจะเป็น gold นะฮะ เป็นเหล็กนะฮะ ไอ flint จะเป็นไอที่เราขุดแล้วมันจะ drop เป็นอ๋อทอมมาโชว์หน่อยเนี่ยครับ เนี่ยฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นนะครับ โอเคฮะ ต่อไปเป็นปืน ปืนนี่ครับ Asiimov นะฮะ Asiimov นะฮะ เป็น diamond แบบผมนั่นเอง กระสุนคือ diamond นะครับ นี่ครับ ที่เขาถืออยู่ ฮะ ก็ต่อไปครับ ไปดูงูนกันนะฮะ อันนี้ครับ เขาก็บอกว่า back หลบก่อนหลบก่อน สามารถเติมเงินได้ที่ไลน์ชูวับนะฮะ เติม 50 ทูได้ 5,000 point นะครับ เติม 100 ทูได้ 10,100 point นะฮะ เติม 150 ทูนะฮะ ได้ 17,000 point นะฮะ เติม 200 ทูได้ 2,800 point นะครับ เติมเงินได้ที่ไลน์ชูวับนะครับ ว่าครับ นี่คือรางรถไฟนะฮะ มันจะขึ้นมาครับ เขาว่าขายอยู่10,000ก็ได้ 5 รางนะครับ นี่ครับ คือ อะไร คือขนมปังนะฮะ เอาไว้กินเวลาอาหารลด ต่อไปนะครับ คือดาบฟรีนั่นเองฮะ แล้วก็กดมาสองครั้ง เขาก็จะไม่มีดาบอะไรให้มากมายครับ เขาจะมีดาบนี้ให้ฮะ อันนี้เขาให้ฆ่ากันไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มารอเก็บตังค์นะฮะ อันนี้ก็คือกางเกงครับ เอ้ย คือขาฮะ อันนี้คือเสื้อครับ อันนี้คือเสื้อ จากนั้นอันนี้คือขากางเกงนะฮะ อันนี้คือหมวก เขาเอามาสลับกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้เขาทดสอบยิงปืนให้ดูนะฮะ คุณทอมไปทดสอบการยิงปืนให้ดูนะครับ ยิงใส่ผมก็ได้ฮะ ยิงมาด้านนี้ นี่ครับ มันจะยิงมาเป็น snowball นะฮะ แต่ไปดูข้างนอกครับ แล้วว่าเลือดจะลดเท่าไหร่ครับ ให้เขายิงนะฮะ ยิง ยิงนะครับ โอ้โห เลือดลดทีละสามนะฮะ โห โอ้โห ผมตายแล้วครับ เลือดลดทีละสาม ก็มาแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็จะมี chest นี่อยู่ครับ เป็นเหมือนหีบ Ender ฮะ อันนี้มีคนเปิดไปแล้วครับ ผมก็ไม่สามารถเปิดได้ สามารถเปิดได้คนเดียวนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็หา chest Ender นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ แค่จะมาโปรโมทเซิร์ฟยิงปืนนั่นเองนะครับ คุณโนบิ นี่ฮะ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะจากกันนะฮะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้หรือคลิปหน้าต่อไปด้วยนะครับ Goodbye, see you again next time tomorrow. ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ Bye.